สวัสดีจ้า วันนี้ตามใจหนูครับ6:30แล้วครับ ได้เวลา บุกหมู่บ้านบางปะมาครับ แผนการนี้คิดไว้นานแล้วครับ อยากจะขึ้นไปดูชีวิตของชาวกะเหรี่ยง แล้วก็ หุบเขานะครับ อยู่บ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ ไปเราจะลุยกันครับ จับ GPS แล้วก็เกือบเกือบ70 โลครับ ไป เดี๋ยวไปถึงทางเข้าก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ นี่เราแว้นเจ้า CBR ไปครับวันนี้ ไป ลุยกัน มาถึงหินสีแล้วนะครับ แวะเยี่ยวก่อน โอ้ดูครับบรรยากาศเยี่ยว <laughs> ตรงไปทางนี้ต่อครับ จะชอบมากครับเส้นทางนี้ วิ่งมันเลยเหลือเกินโอเคลุยต่อ นี่เราเลี้ยวเข้ามาทางเข้าหมู่บ้านแล้วครับ ไปครับเดี๋ยว เจาะหาเส้นทางกันต่อไปครับ น่าจะไปทางนี้นะครับ ไปลุยกัน เข้ามาก็จะเจอป้ายครับ นี่ แหล่งท่องเที่ยวบางกะม่า อีก 5 กิโลครับ ไปลุยกันต่อเดี๋ยวมานี่ก็หมดทางยางมะตอยแล้วนะครับ นี่ก็ต้องลุยกันแล้วครับทางนี้ ก็น่าจะมันนะครับ ไปดูกัน ครับเรามาถึงบางกะม่า ซอยสองพี่น้องแล้วนะครับ โอ้ ดูครับนี่ สัญลักษณ์เลยนะครับ นี่ ไปดูกันต่อ แต่ทางมานี่ ข้างบนมันก็สวยครับ น่าจะเป็นลานกางเต็นท์หรือว่าอะไรไม่รู้ครับ แค่ โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ ต้องถึงสำนักสงฆ์กันครับ เส้นทางมานี่รถยนต์นี่ D4D อย่างเดียวเลยนะครับ ถือว่า4x4 4x4 ครับ เครื่องก็น่าจะมาได้ทุกรุ่นนะครับ แต่ก็ทางก็สมบุกสมบันหน่อยไปลุยกัน นี่นะครับโหลานกลางเต็นท์ ไอ้ จำจริงลานสเตย์นะครับ มาดูทางขึ้นครับนู่น โอ้โห ครับบรรยากาศสุดแน่ครับ ตรงมาครับ ไปเราไปสำนักสงฆ์ครับ บางกะม่าไปตรงนี้ครับ นี่เรายังไปไม่ถึงสำนักสงฆ์นะครับแต่ว่าเจอ แหม่ น่าลองครับ ลานกางเต็นท์ด้วยแล้วก็จุดชมวิวครับไปมาแล้วเข้าไปหน่อยครับลองเข้าไปก่อนครับแล้วค่อยไปสำนักสงฆ์ ค่อยไปสำนักสงฆ์ต่อครับ เรามาถึงจุดชมวิวแล้วครับช้อนเงิน อะโวคาโด โต๊ะให้นั่ง แต่เจ้าของไม่รู้ โอ้แต่ด ดูวิวครับ ลานกางเต็นท์เยอะมากครับ สวยมากครับ โอ้ วิวและบรรยากาศครับ ต้องมาครับลานกลางเต็นท์ต้องมา นอนสักคืนนะครับโอ้โห บรรยากาศได้สุดยอดครับ ไม่เจอเจ้าของครับ ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ นี่ครับ ช้อนเงิน อะโวคาโด เด็กหญิงปราง ว้าว ลมเย็นมากครับ สักคืนจากตรงนี้ สัญญาณไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ บรรยากาศไปออกเดินทางกันต่อหนึ่งที่กางเต็นท์ครับอ่านไม่ออก จอกเทงจอกเทิงอะไรไม่รู้ครับแคมปิ้ง โธ่ ลานนะครับ น่าจะเงียบสงบครับตรงนี้ โอ้ยต้องมาสักคืนครับ โอ้ นี่เราเลยขึ้นมาจากจุดชมวิวตรงนั้นนะครับ เลยขึ้นมาลองดูอีกหน่อยครับ โอ้บรรยากาศ น่าจะสุดคูลเลยครับตอนคืน น่าจะลงไปตรงกับสองต่อ แต่ไม่รู้ว่ามันตรงไหนต่อครับ ไปลุยกันอีกทีนะครับนี่ครับ ให้ดูบรรยากาศรอบกลางเต็นท์ครับ ติดๆเลยนะครับธรรมชาติ ว้าว นี่เราลืมหยอดกระปุกครับเราขึ้นมาเราก็หยอดให้แล้วนะครับ20 บาท <laughs> 20 บาทครับหยอดไปก่อน เพราะว่าเด็ก10นั่นครับ อ่ะช่วยๆกันไปครับ เราขึ้นมาดูวิวตรงนี้แล้ว นี่ครับทางขึ้นไปตรงนู้นที่เราลงมานะครับลานกลางเต็นท์ตรงนี้เป็นจุดชมวิวครับ โอเคอยู่ครับ แต่น่าจะเปิดเป็นลานกลางเต็นท์ได้นี่เหมาะเลยครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ลงมาก็จะมีลำธารนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้บ้านตรงนี้โอ้โหคลาสสิกมากครับ เราจะมาถ่ายดูรอบนึง ลงมาจากไอ้จุดชมวิวช้อนเงินช้อนเงินและช้อนทองด้วยครับ นี่ครับมีลำธารด้วยครับลงมาแล้วครับแต่เรายังไม่ถึงสำนักสงฆ์ครับ เราตรงมาตรงนี้กันต่อครับไปลุยกัน นี่ครับ เรามาแวะจุดที่สองของลำธารนะครับ แต่ทางถนนปูนแล้วก็เข้ามานิดนึง เข้าไปทางไอ้สำนักสงฆ์บางกะม่าก็จะมีถนนปูนโอ้โหกล้วย ไม่เรียนทางครับ ไปครับ เราไปสำนักสงฆ์กันต่อครับ ลุย มาถึงสำนักสงฆ์แล้วครับ รอบสำนักสงฆ์ครับ ไปครับ เรามาถึงสุดทางของนี่แล้ว เราก็ไปหากลับไปย้อนเส้นทางเก่าครับ ไปดูกันต่อ นี่เราขี่เข้ามาเยี่ยมชมอุทยานกางเต็นท์ที่หนึ่งครับ คลองอุไรแคมปิ้งครับ นี่ครับจุดที่เราขึ้นไปบนสูงนู่นโอ้โหตรงนั้นผมว่า สวยนะครับ แล้วตรงนั้นก็มีคนกางอยู่หนึ่งที่ครับ จุดทอดใจแล้วตรงที่เราเห็นป้าย โอ้ สวยงามครับ ไปดูกันต่อครับ จะมีอะไรครับเส้นทางกลับ นี่ครับยอดสูงๆดูชาวเมืองชนกันจะทองไปจอดตรงนี้สวยงามครับข้างบนนี้ โอเคครับไปดูกันต่อ โอ้ยนี่มาอีกทางนะครับโอ้โหโชคดีที่มาครับ เหมือนเป็นจุดชมวิวนะครับ นี่ แต่ทางขึ้นมาก็โหดเหมือนกันแล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับเมื่อกี้ลองเข้าไปซอยสองพี่น้องมาแล้วก็ไม่กล้าเข้าครับ เลยจะขี่กลับแล้วมีเห็น แยกทางมาอีกทางหนึ่งเลยแวะเข้ามาดูโอ้โห คุ้มค่าจริงๆครับ โอ้ยนั่งจิบน้ำเย็นๆหน่อยครับ บรรยากาศหนาวมาก ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนครับ วิวตรงนี้สวยมากครับ ข้างบนนะ ไม่มีอะไรครับ ไปลงมาต่อโน่น ลมเย็นจริงๆครับ ว้าว นี่ครับมีก้อนหินก้อนยักษ์อยู่ครับ ไป น่าจะจบแล้วครับ EP นี้ทริปวิ่งสำรวจหมู่บ้านบางปะมาครับบางกะม่าบ้านคาครับ ทางก็น่าจะเอารถยนต์ 4 wheel ขึ้นมาได้อย่างเดียวครับ4x4ครับ มอเตอร์ไซค์ได้ทุกรุ่นครับ CVR ยังขึ้นได้ครับ แต่วิบากดีสุดก็ต้องบอกว่ารุ่นอะไรก็ได้ง่ายๆ ไปครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรเรื่อยทางอีกก็ จะถ่ายให้ดูใหม่ครับ แต่ทริปนี้ก็ bye bye กันครับ โอเคทริปสำรวจหมู่บ้านบางกะม่า bye bye